ผู้กองครับ ขออนุญาตครับ ผู้ต้องสงสัยมาแล้วครับ
เอ้ยเอ้ย อ้อ
เป็นอะไร จับแขนมาเบาแค่นี้ทำเป็นสำออย เอ๊ะ แขนเป็นแผลนี่หว่า มิน่าร้องเสียงหลงเลยนั่นเอง
อยู่ดีๆก็ไปคุมตัวผมมาเนี่ยผมผิดข้อหาอะไรไม่ทราบ
มีคนบอกว่าเห็นนายนั่งกินเหล้าอยู่กับนายเลิศในคืนวันที่เกิดเหตุ นายเห็นอะไรผิดปกติบ้างไหม ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ชั่วดี อยู่ในบางกอกมาเคกป๊อกป๊อก
บอก จำไว้
ไว้ให้ดี
เอาเชิ
ไอ้ชน
ญ
สวัสดีครับเสีย อ๋อไม่เมาครับไม่เมาไม่เมาอ๋อได้ครับได้ครับเสียได้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวข้าจะไปหาเสียแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเนี่ยกลับมารับเองไปร้านคาราโอเกะด้วยกันโอเคนะ
เออเออเออรีบไปรีบมาแล้วกัน
อ่า
มาแล้วเหรอ ลื้อไปซะนานเลยไอ้เรื่องนี้ไปจัดการนั่น เรียบร้อยดีไหม
เออเสียครับ พอดีมีปัญหานิดหน่อยครับ ผมหามันไม่เจอครับ
วะ ให้มันได้อย่างนี้สิ ไอ้พวกเลี้ยงเสียเข้าสุก ใช่ไปทำเรื่องง่ายๆแค่นี้ยังหาไม่เจอ แล้วอย่างนี้ ลือจะมีปัญญาไปทำอะไรได้ อย่างมาก เป็นได้แค่ขี้ข้าเหรอวะ
ผม ผม ขอโทษครับเสีย
ขอโทษ ลือพูดได้แค่นี้น่ะเหรอ รู้ไหม ว่าของนั้นมันสำคัญแค่ไหน เสียดาย อูไว้ใจลือ จะไปไหนก็ไป ออกไป
เอ้า มองหน้าทำไม แล้วไงต่อล่ะ ก็เล่าต่อไปสิ
อย่า อย่าฆ่าผม ผมไม่รู้อะไรด้วย ไว้ชีวิตผมเถอะ ผมมีลูกมีเมียต้องดูแลนะ อย่าฆ่าผมเลย
เฮ้ย เสียงใครวะ
เอ็งรู้ไหม ข้ารอวันนี้มานานแค่ไหน วันที่เอ็ง จะต้องตายด้วยน้ำมือของข้า
เรื่องมันก็แล้วไปแล้ว อย่าถือโทษโกรธกันเลยนะ
ตายซะเถอะ
ตอนนั้นผมกลัวมาก ผมไม่รู้ว่าเสี่ยฆ่ามันเพราะอะไรอ่ะ ผมก็เลยรีบกลับบ้าน แต่เมียผมนี่สิดันจับได้แล้วก็โมโหผมที่แอบไปกินเหล้า ก็เลยฟันแขนเขาให้ ดูสิ แผลยังสดๆอยู่เลยเนี่ย ผมพูดความจริงนะครับคุณตำรวจ
แต่ฉันคิดว่านายไม่น่าจะพูดความจริงนะ เพราะเวลานายพูด นายจะเอามือกุมกันไว้ แล้วก็ดิกนิ้วโป้งตลอดเวลา เหมือนว่านายกำลังพูดไปด้วยและคิดไปด้วย
โธ่ คุณตำรวจ ผมจะโกหกไปเพื่ออะไร
แล้วนายเคยเห็นปืนกระบอกนั้นมาก่อนหรือเปล่า
เคยเห็นครับ เป็นปืนสั้น9 มม เสี่ยพกติดตัวตลอดเลยเพราะเสี่ยเนี่ยเป็นคนมีศัตรูอยู่รอบตัว
แต่เท่าที่ฉันได้ยินมาเนี่ย ปกติแล้วนายจะมีปากเสียงกับผู้ตายบ่อยครั้งไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงไปกินเหล้าด้วยกัน นายกำลังปิดบังอะไรอยู่ใช่ไหม
คือ อ๋อ ที่ผมมีปากเสียงเหรอ ก็เพราะว่าผมโกรธมันน่ะสิ มันน่ะ เคยถูกจ้างให้เป็นพยานเท็จมาชี้ตัวผมเข้าคุก ทั้งที่ผมไม่ได้มีความผิดอะไรอ่ะ ใช่ เสี่ยซงนั่นแหละเป็นคนจ้างมัน เสี่ยซงจ้างมันมาใส่ร้ายผม ผมต้องติดคุกอยู่หลายปีอ่ะ คนร้ายก็คือเสี่ยซงอ่ะแหละ
นายโกรธเสี่ยซงไหมที่เขาแจ้งจับนายเข้าคุก แล้วทำไมนายถึงกลับมาทำงานเขาอีก นายมีจุดประสงค์อะไร
ก็เพราะว่ามันจำเป็นนี่ครับ มีปากมีท้องที่ต้องเลี้ยงดูทั้งลูกทั้งเมียเนี่ย ใครล่ะครับที่มันจะรับไอ้คนขี้คุกอย่างผมเข้าไปทำงาน นอกจากเสี่ยแล้วผมยังมองไม่เห็นใครเลย
เอาล่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันยังไม่ได้บอกจากหลักฐานอื่นๆ ในที่เกิดเหตุเรายังพบถุงมือที่มีคราบเลือดติดอยู่ นอกจากคราบเลือดของผู้ตายแล้ว ยังมีคราบเลือดแปลกปลอมติดเข้ามา และเราก็คิดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายที่ฆ่านายเลิศ ในฐานะที่นายอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย ฉันจะขอให้นายช่วยเราเจาะเลือดเพื่อนำไปตรวจได้ไหม
ผมไม่ใช่คนฆ่านะ ทำไมผมถึงต้องให้คุณตรวจเลือดด้วย
ก็เพราะนายคือผู้ต้องสงสัย และเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตาย จ้า พาตัวไปตรวจเลือดที
ครับ
โม อยู่เวรดึกเป็นไง แอบหลับหรือเปล่าเนี่ย เอานี่ปะ กาแฟปาท่องโก๋ผมซื้อมาฝาก
ขอบคุณมากครับจ่า
แล้วนี่ผู้กองมายัง
ผมเห็นมาแต่เช้าแล้วครับ
เข้ามา
ขออนุญาตครับผู้กอง เช้านี้กาแฟไหมครับเดี๋ยวผมเอามาให้
อืมไม่ละจ้ะขอบคุณมาก
ผู้กองครับ ผลพิสูจน์หลักฐานคดีนายเลิศเมื่อ3 วันก่อนออกแล้วนะครับ
ออกมาแล้วเหรอ งั้นเอาเข้ามาให้ผมพร้อมกาแฟแล้วกัน
อ้าว แล้วเมื่อกี้บอกไม่เอากาแฟ
ผมเปลี่ยนใจแล้วเอาผลพิสูจน์หลักฐานมาพร้อมกาแฟเลยแล้วกัน
ได้ครับ นี่ครับผู้กอง
ขอบใจมากจ้ะ ทีนี้แหละเราจะได้รู้กันสักทีว่าคนร้ายตัวจริงเป็นใคร รอยเลือดที่พบเป็นของผู้ตายจริงๆอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด แต่ที่ปืนน่ะไม่มีรอยนิ้วมือของใครเลย นอกเหนือไปจากรอยนิ้วมือของเสี่ยซง แล้วผลเลือดที่ติดอยู่ในถุงมือ นอกจากจะมีเลือดผู้ตายแล้ว มันก็ยังมีเลือดของ